แม้เรื่องอะไรที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นที่กัมพูชาอีกแล้วนะครับล่าสุดมันมีการประกวด Mr. and Mrs. Magentic Cambodia ขึ้น ซึ่งในการประกวดนี้เนี่ยทำให้คนเขมรออกมาสวดกันยับเลยนะครับว่าทำไมรายการนี้มันถึงไม่มีคนหน้าตาดีเลยสักกะคน แล้วก็มีการเรียกร้องให้ล้มเลิกการประกวดนี้ซะ เพราะคนเวียดนามและคนไทยกำลังเอาไปล้อกันจนสนุกปากไปหมดแล้วโว้ยก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่องที่คนเขมรเขากำลังถกเถียงกันอยู่เลยนะครับรวมถึงบางคนก็กำลังเขินอายม้วนต้นกันอยู่คือต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับว่าในช่วงประมาณสัก 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประกวดรายการหนึ่งที่กัมพูชาซึ่งรายการนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Mr. and Mrs. Magentic Cambodia ซึ่งเท่าที่นะหาข้อมูลก็ยังไม่เจอนะครับว่าการประกวดนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรเพราะมันเป็นการประกวดที่แปลกมากๆคือมันจะมีผู้ชายเข้ามาประกวดประมาณ10กว่าคนแล้วก็มีผู้หญิงเข้ามาประกวดประมาณ10กว่าคนแล้วก็มีสาว2หรือว่าสาวประเภท2เข้ามาประกวดอีก10กว่าคนก็คือเป็นการประกวดเฟ้นหาอะไรสักอย่างนี้แหละแต่ไม่ใช่เฟ้นหาคนที่หน้าตาดีที่สุดชัวร์ๆนะครับเพราะอะไรนั่นเหรอก็ดูตามรูปเอาเลยกันแล้วกันนะนะก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเดี๋ยวจะหาว่าไปดูถูกดูแคลนไปบูลลี่ผู้เข้าประกวดแต่ประเด็นคือถึงแม้นะจะไม่พูดอะไรแม้แต่นิดมันก็มีเพจของเขมรเนี่ยออกมาสวดกันยับเยินเลยนะครับเกี่ยวกับการจัดการประกวดในครั้งนี้แถมมีหลายต่อหลายเพจมีการเขียนข่าวแรงเลยนะครับว่านี่มันคือการประกวดหาคนพิการหรือเปล่าเนี่ยหรือบางคนก็บอกว่านี่คือการประกวดหาคนที่หน้าเหมือนผีชัดๆคือคนเขมรหลายต่อหลายคนรวมถึงเพจของเขมรหลายต่อหลายเพจออกมาแสดงความไม่พอใจกันเป็นอย่างมากว่าคนที่จัดงานประกวดนี้เขากำลังคิดอะไรกันอยู่ทำไมถึงไม่เอาคนดีๆมาประกวดทำไมรายการประกวดนี้มันไม่มีคนหล่อไม่มีคนสวยเลยมีแต่คนหน้าตาแปลกๆมีแต่คนขี้ริ้วขี้เลก็เอามาสวดเอามาแขวนกันยับเยินเลยนะครับแถมมีการทำแคมเปญด้วยนะครับว่าถ้ามีใครถามว่าผู้เข้าประกวดเหล่านี้เป็นคนจากประเทศไหนก็ให้บอกไปเลยว่าเป็นคนไทยอย่าไปบอกว่าเป็นคนเขมรเพราะแค่นี้ก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว เพียงแต่ดราม่าแรกมันยังไม่ทันจบนะครับ มันก็มีดราม่าใหม่เพิ่มเติมเข้ามาอีก เพราะทางผู้จัดดันออกมาสวนกลับคนที่บอกว่าผู้เข้าประกวดเหล่านี้หน้าตาไม่ดีนะครับ โดยแกบอกว่าผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนในการที่จะเข้ามาเป็นผู้สมัคร และเขาก็บอกว่าจริงๆ คนเขมรทุกคนเราก็เป็นคนเหมือนกัน ทำไมเราถึงต้องเว้นช่องว่างให้กับเฉพาะคนที่หน้าตาดีเท่านั้น ที่จะเข้ามาประกวด จริงๆ คนที่มีความมั่นใจก็สามารถเข้ามาประกวดในรายการนี้ได้ มันเป็นรายการโชว์ความสามารถ มันเป็นรายการสร้างความสนุก ทุกคนก็ควรที่จะดูการประกวดนี้อย่างมีความสุข ไม่ควรที่จะต้องเอาผู้ประกวด เอาไปขงไปแขวน เอาไปด่าทอแบบนี้มันไม่ดี ซึ่งนี่แหละมันก็เลยทำให้ผู้จัดคนนี้นะครับ โอ้โห โดนทัวร์ลงจนเละเป็นขี้ บางคนก็บอกว่าดูจากหน้าตาผู้เข้าประกวดในครั้งนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีคนหน้าตาแบบนี้ เพราะหน้าบล็อกเดียวกับผู้จัดกันมาเลย หรือบางคนก็บอกนะครับว่าขอร้องเถอะ ให้ล้มเลิกรายการนี้ออกไปก่อน เพราะตอนนี้เพจนางงามของประเทศไทยกับเพจนางงามของเวียดนาม เอาเรื่องนี้ไปล้อกันจนสนุกปากไปหมดแล้ว แล้วพวกเขาก็ดูถูกเรากันเป็นอย่างมาก ทำไมถึงยังดันทุลังจัดการประกวดต่อ ก็มีการออกมาสวดกันประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้การประกวด Mister Magentic Cambodia ยังคงมีการประกวดอยู่เหมือนเช่นเดิม เพียงแต่ในเพจค่อนข้างจะเงียบเชียบมากๆ เพราะคนเขมรเขาทำแคมเปญว่าเราจะไม่แชร์เพจนี้โดยเด็ดขาด แล้วก็มีการเอารูปของผู้เข้าประกวดเนี่ยไปติดธงเป็นธงชาติไทยด้วยนะ ประมาณว่าให้ต่างชาติดูว่าเป็นการประกวดของคนไทยซะอย่างนั้น ก็เอากับเขาสิ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าจริงๆรายการนี้มันก็ดีนะ มันทำให้คนเขมรทุกคนรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนหล่อเป็นคนสวยขึ้นในทันที คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามั่นใจว่าหล่อจนอยากจะยกมือไหว้ว่าให้หยุดเถอะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยโพสต์ด่ารายการมิสแกรนด์ของประเทศไทยเอาไว้ แต่ตอนนี้รู้สึกอับอายมากๆ เพราะคนไทยกำลังเอารายการประกวดนี้มาโพสต์และกำลังนั่งหัวเราะกันอยู่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหน้าก็ไม่หล่อปากก็ไม่ดี ทรงผมทรงเผ้าก็ไม่ผ่าน เรียกได้ว่าไม่มีอะไรดีสักอย่าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากลัวมากว่าคนไทยจะเอาเรื่องนี้ไปทำข่าวจนเป็นเรื่องใหญ่โต คอมเมนต์เขาบอกว่าการที่คนจะทำตามความฝันน่ะมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่ความฝันของคุณมันต้องดูด้วยว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า ไม่ใช่คิดเข้าข้างตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้ก็เกิดขึ้นได้ในกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็สมใจคุณแล้วนี่รายการนี้มันดัง แต่ผลิตภัณฑ์ของคุณอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนเขมรทั้งประเทศก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่เป็นการประกวดหาวัตถุโบราณใช่ไหมคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณจัดงานประกวดขึ้นมาคุณก็ต้องรับกับคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนดูได้สิคนดูเขาบอกว่าผู้ประกวดนั้นไม่ผ่านแต่คุณกลับบอกว่าเป็นการไม่ให้โอกาสคนเป็นการไม่ให้เกียรติแล้วแบบนี้คุณจะบอกให้คนมาวิจารณ์มาดูรายการของคุณทำไมคุณบอกว่าเขาหล่อเขาสวยในแบบที่เขาเป็นแต่คนที่ดูรายการของคุณเขาไม่ได้คิดแบบนั้นถ้าคุณรับกับคำวิจารณ์ไม่ได้คุณก็ไม่ควรที่จะจัดงานประกวดหรือถ้าจัดคุณก็ควรจะเก็บไว้ดูเองไม่ต้องโปรโมท คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็ประกวดแบบนี้นี่ไงคนเขมรถึงได้แห่ไปคลั่งดาราไทยไปคลั่งดาราเวียดนามกันหมดดูแต่ละคนที่เอามาประกวดสิ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเดินตามความฝันนะเข้าใจแต่ดูเบ้าหน้าตัวเองด้วยอย่าให้คนอื่นมาพูดเพราะถ้าพูดแล้วเดี๋ยวจะรับกันไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบอกตามตรงเลยตอนนี้ฉันอับอายคนไทยมากๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้จัดการประกวดเคยดูรายการประกวดของคนอื่นเขาบ้างหรือเปล่าว่าเขาจัดกันแบบไหนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้เข้าประกวดรายการนี้ทุกคนดูมั่นอกมั่นใจมากจนเกินไปกรรมการควรที่จะให้กระจกพวกเขาเอาไปส่องดูหน้าของตัวเองบ้าง ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคอมเมนต์แทบจะ 99.99% คือคนเขมรเขาจะสวดกันยับเยินเลยนะครับไม่พอใจกับการประกวดครั้งนี้เป็นอย่างมากเอาตรงๆนะก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายอย่างที่บอกนะครับไม่อยากจะไปวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกสักเท่าไหร่เพราะน้าเนี่ยก็ไม่ใช่คนหล่ออะไรนะครับเวลาพูดไปเดี๋ยวจะเข้าตัวซะเปล่าๆเพียงแต่การประกวดเนี่ยยังไงก็ตามมันก็ต้องมีมาตรฐานบ้างนะครับเพราะไม่งั้นมันคงจะไม่เรียกว่าการประกวด แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าอยากจะให้มีสปอนเซอร์หรืออยากให้มีคนดูรายการประกวดเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกของผู้เข้าประกวด เอามาเป็นจุดขายด้วยนะครับแต่อันนี้เนี่ยมาแปลกแหวกแนวเลยนะคือจุดขายอ่ะมันมีแต่มันไม่ใช่เรื่องความสวยความหล่อแต่มันนั้นเป็นเรื่องของความแปลกซะอย่างนั้นและที่มันแปลกไปกว่านั้นผู้จัดเนี่ยยังมั่นใจว่าเด็กของพวกเขาที่เข้ามาประกวดในรายการนี้เป็นคนที่หน้าตาดีกันทุกคนนะครับนาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเอามาตรฐานอะไรมาวัดแต่ถ้าจะให้น้าคิดเนี่ยน้าคิดว่ามันน่าจะเป็นการประกวดปาฮีที่เอาไว้โฆษณาผลิตภัณฑ์ของโตเกเองเสียมากกว่าก็คือจัดการประกวดขึ้นมาเองแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองเป็นสปอนเซอร์แล้วก็เอาใครก็ได้ที่ว่างๆหรืออาจจะเป็นเด็กปั้นในสังกัดแกนั่นแหละหรืออาจจะเป็นพนักงานจับเอามาประกวดในรายการนี้นะครับมันก็น่าจะเป็นแบบนี้เสียมากกว่าแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ